ติดตามช่วงที่ 2 ของที่นี่ ThaiPBS ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้คุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาได้พาไปติดตามชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์มอร์แกนที่เปลี่ยนไปนะคะ 7 ปีหลังสึนามิ ไปดูกลุ่มแรกนะคะ ก็คือผู้คนมอร์แกนที่เกาะเหลาจังหวัดระนอง กับการปรับตัวที่เกิดขึ้นทั้งในด้านดีและด้านไม่ดี วันนี้ไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ต้องอยู่ร่วมกันกับคนไทย ใช้เวลาปรับตัวกันมากขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วง 7 ปีนะคะ ที่จังหวัดพังงาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของคนมอร์แกนพวกเขาบอกว่าถูกกลืนไปและต้องปรับตัวอย่างมากเช่นกันค่ะ ติดตามจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
ทุกเสาร์อาทิตย์โกห้องผู้นำชนเผ่ามอร์แกนจังหวัดพังงาจะสอนภาษามอร์แกนให้เด็กๆในหมู่บ้านทุ่งว่าตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าเป็นประจำเพราะนอกจากเหตุการณ์สึนามิจะพรากชีวิตคนในชุมชนของพวกเขาไปเกือบ50 คนแล้ววัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมก็เริ่มจะเลือนหายไปหลังความเจริญทางวัตถุเข้ามาแทนที่
พอเกิดมาปุ๊บคุณหมอก็ถามแล้วอ่ะ ให้ลูกกินนมนี้นะ แม่จะไม่พูดภาษามอร์แกนเลยเพราะอะไรเพราะ เวลาเรารู้หนังสือนี้มันจะไม่มีหนังสือภาษามอร์แกนในโลกนี้ไม่มี ถ้าหนังสือบอกว่า หมอว่าเวลาไปเกิดเนี่ยยำจรนะจะนาดไหนนะไม่มีอ่ะ มันจะมีบอกว่าลูกเธอเกิดเลยนะต้องให้กินนมกินอะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นภาษาหนูไปหมดเลย <laughs> ทีนี้ผมกลัวว่าท่านทำตรงนี้มันจะหลุด มันพอหลุดไปแล้วมันไม่ได้เป็นโมแกนมันเป็นภาพที่ไม่สวยอ่ะคือสิ่งใหม่ๆอย่างเช่น มี โทรศัพท์มือถือ มีทีวี มีมอเตอร์ไซค์ หรือมีของใหม่ๆอย่างเช่นคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆคือเปลี่ยน มาเพราะเรื่องใหม่ๆจากตัวนี้
ก่อนสึนามิหมู่บ้านแห่งนี้มีป่าหญ้าบดบังถนนเพชรเกษมด้านหน้าชาวมอแกนที่นี่จะอยู่กันเงียบๆในชุมชนไม่มีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลภายนอกแต่หลังจากหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยปรับปรุงพื้นที่ปัจจุบันหมู่บ้านแห่งนี้จึงอยู่ในสภาพติดถนนไม่แยกห่างจากสังคมเมืองภายนอก ที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับวิถีชีวิตของชาวมอร์แกนบ้านทุ่งว่าจังหวัดพังงาหลังจากเกิดเหตุการณ์สึนามิขึ้นนะคะวิถีชีวิตเดิมๆของพวกเขามักจะก่อสร้างบ้านโดยใช้วัสดุจากธรรมชาติเช่นใบจากหรือว่าไม้ระกำแต่ปัจจุบันนี้บ้านของพวกเขาส่วนใหญ่มักจะปลูกสร้างด้วยไม้หรือว่ามีการต่อเติมโดยใช้อิฐบล็อกค่ะและล่าสุด 2-3 ปีหลังมานี้เมื่อเทคโนโลยีเข้าถึงพวกเขามากขึ้นบ้านแต่ละหลังก็เริ่มจะมีภาพของจานดาวเทียมติดอยู่ตามบ้านหลังต่างๆมากขึ้นด้วยค่ะ แม้ขนาดบ้านที่ได้หลังจากสึนามิจะกว้างขึ้นแต่ก็ไม่หลงเหลือสภาพความเป็นบ้านของชนเผ่ามอแกน อากาศที่เคยหมุนเวียนได้อย่างง่ายๆถูกปิดกั้นเป็นผนังทึบ วิถีชีวิตที่มุ่งเน้นหารายได้ดำรงชีวิตในแต่ละวันเข้ามาแทนที่การประกอบอาชีพแบบดั้งเดิมเงินจากการเก็บขยะขายวันละไม่กี่ร้อยบาททำให้พวกเขามีกินแต่ก็ลดคุณค่าตัวตนของมอแกน
คือข้างก่อนมันอยู่แบบ ง่ายๆอ่ะตื่นขึ้นมาผมก็ต้อง ลงทะเลแล้วตื่นขึ้นมาแม่ก็ สั่งเดียวเดียวเหล่นองกัน ขึ้นไปหลายอ่ะบางทีการทำไร่ทำนาตรงนี้เดินออกไปทำสวนตรงไหนนะคือไม่มีที่ดินของใครทั้งสิ้น คือสมัยก่อนมันเป็นที่ดิน ส่วนบุคคลนี่แหละแต่ว่าบางคนเขาเข้าไปเข้าไปทำปื้อไหมมะพร้าวลูกหนึ่งกินได้มะละกอลูกหนึ่งกินได้แต่ตอนนี้มันไปไม่ได้เลย
เช่นเดียวกับเด็กๆมอแกนในหมู่บ้านเกาะนกตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาถูกคนเฒ่าคนแก่ฝึกฝนการรำรองเงงให้เป็นประจำและพาไปแสดงตามงานต่างๆเพื่อปลูกฝังให้เด็กๆเห็นคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมชนเผ่าเพราะหลังเกิดสึนามิพวกเขาได้มีโอกาสไปทัศนศึกษาตามสถานที่ต่างๆได้เห็นเทคโนโลยีและของใช้ฟุ่มเฟือยของเพื่อนวัยเดียวกันประกอบกับอยู่ท่ามกลางสังคมคนเมืองในหมู่บ้านเด็กๆหลายคนจึงยอมรับว่าบางครั้งพวกเขาก็รู้สึกคล้อยตามความเจริญที่รายรอบตัว
ก็หนูก็อยากมีเหมือนกันมีเทคโนโลยีสื่อสาร
เช่นอะไรคะ
เช่นคอมพิวเตอร์ เพราะว่าถ้าเราได้คอมพิวเตอร์มาเราจะ หาข้อมูลได้ค่ะ แล้วได้ทันสมัยเหมือนเพื่อนด้วยค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มส่งสัญญาณให้เห็นตลอด 7 ปีที่ผ่านมาทำให้แพลนประเทศไทยองค์กรพัฒนาเอกชนซึ่งทำงานด้านสิทธิเด็กเห็นความจำเป็นที่จะดึงผู้อาวุโสและผู้นำชุมชนเป็นแนวร่วมทำงานเชิงรุกเพื่อรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมของชาวมอแกน
ความพยายามที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าผู้นำชุมชน แล้วก็ผู้นำเยาวชนที่เราได้มีโอกาสได้พูดคุยด้วยเนี่ยก็เล็งเห็นว่าถ้าอย่างนั้นก็จะต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมของมอร์แกนไว้นะครับ วัฒนธรรมหนึ่งก็คือในเรื่องของภาษานะครับวัฒนธรรมหนึ่งก็คือในเรื่องของ วิถีชีวิตที่เขาใช้อยู่ วัฒนธรรมหนึ่งก็คือเรื่องของการแสดงอะไรต่างๆที่มันเป็นวิถีชีวิตของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้น เหล่านี้มันก็จะกลายมาเป็นหลักสูตรที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นที่จะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมมอร์แกนนะครับก็มีการพูดคุยถึงขั้นที่จะต้องมีการทำสื่อออกมาในแง่ของการอนุรักษ์วัฒนธรรมมอร์แกนดึงเด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะมาเรียนรู้จากผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งก็จะเป็นครูภูมิปัญญาครับแพลนเป็นเพียงผู้ที่จะอยู่ เบื้องหลังที่จะคอยสนับสนุนให้เกิดกระบวนการพูดคุยตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าในอนาคตเนี่ยวันหนึ่งถ้าสมมติว่าแพลนไม่ได้ทำงานที่นั่นเนี่ยองค์กรเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะทำงานร่วมกันเอง
<laughs> ชาวมอแกนในจังหวัดพังงาไม่ปฏิเสธว่าหลังสึนามิคุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นเมื่อได้เข้าถึงระบบการศึกษาและสาธารณสุข แต่ในทางกลับกันการค่อยๆกลืนหายของวัฒนธรรมท้องถิ่นหากไม่เร่งปลูกฝังให้กับเยาวชนรุ่นใหม่แล้วในที่สุดพวกเขาอาจไม่หลงเหลืออะไรที่เป็นความภาคภูมิใจในชาติพันธุ์ของตนเองวรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ThaiPBS รายงาน
ต้องปรับตัวกันตลอดเวลานะคะสำหรับสภาพแวดล้อมใหม่ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เดินหน้าเรียกร้องต่อทำเนียบรัฐบาลนะคะสำหรับเครือข่ายชุมชนค่ะเพื่อต้องการให้รัฐบาลเข้ามาสนับสนุนเป็นนกลไกในการทำงานของชุมชนมากยิ่งขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้เสวนากันไปนะคะถึงการทำหน้าที่ของหน่วยงานในระดับท้องถิ่นเพื่อจะรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะ ตัวแทนเครือข่ายชุมชนท้องถิ่นจัดการภัยพิบัตินำเสนอแนวทางและข้อเสนอเชิงนโยบายจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนท้องถิ่นต่อนายกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.ซึ่งมีทั้งหมด 7 ข้อคือจัดปรับกลไกการแก้ไขปัญหาและจัดการภัยพิบัติในทุกระดับ โดยเน้นส่งเสริมระดับชุมชนและตำบลสนับสนุนการจัดตั้งกองทุนภัยพิบัติระดับตำบลและภูมินิเวศและสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ประสานความร่วมมือและการจัดการภัยพิบัติระดับตำบลสนับสนุนให้ชุมชนท้องถิ่นมีการวางแผนในการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ปฏิรูปงบประมาณให้เอื้ออำนวยต่อการจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนท้องถิ่นและให้รัฐบาลเปิดให้ชุมชนท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำ หลังจากนายกิติรัตน์ฟังข้อเสนอจากเครือข่ายชุมชนท้องถิ่นได้กล่าวว่าจะพยายามดำเนินการตามข้อเสนอโดยจะปรึกษากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กราบเรียน
โดยคาดว่าสิ่งที่น่าจะทำได้ก็คือขณะนี้
ทุกท่าน
คือการมีส่วนร่วมในการวางแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำ
ก็ได้รับฟังข้อคิดเห็นจากครับ ก็จะ ทำหน้าที่ประหมายจากท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ผมทำได้
มาเป็นเวลาหลายปี ได้ประชุมปรึกษาหารือกันณสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
ทางรัฐบาล น่าจะได้วิธีคิดใหม่ๆนะครับที่จะไปทำงานร่วมกันกับชุมชนแล้วเราก็สัญญาว่า วิธีคิดของเขาเนี่ยจะได้รับการ หารือนะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของการที่จะ ให้โอกาสองค์กรชุมชนได้ดูแลทรัพยากร ที่อาจจะเป็นเชิงงบประมาณมากขึ้นเพื่อที่จะไปช่วยการบริหารจัดการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้ใกล้ชิดกว่า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มีความคล่องตัวด้วย
รัฐต้องไปสร้างกลไกที่ภาคประชาชนก็มีอยู่แล้วเนี่ย นะครับพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ไปค้นหาว่ากลไกเหล่านี้มันเอื้อต่อการพัฒนาเขาบ้างไหมนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งแต่สำคัญที่สุดเนี่ยรัฐต้องดูแลทุกมิติที่เขามีน้ำท่วมไม่ใช่ว่าจ่ายเงิน500 2 วัน500เนี่ยไม่ได้เลยมันต้องดูการเสียหายทางภาค พืชผลการเกษตรทั้งอาชีพที่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยเพราะคนไม่ได้หยุดแค่ให้แค่ 5,000 แล้วมันจบนะครับ
มีลักษณะร่วมกันคือ เป็นการจัดการ
เครือข่ายชุมชนท้องถิ่นจัดการภัยพิบัติที่มาร่วมสัมมนาในงานพลังชุมชนท้องถิ่นจัดการภัยพิบัติอย่างยั่งยืนได้ให้ข้อมูลด้วยว่าปัจจุบันมีพื้นที่ชุมชนท้องถิ่นร่วมกันจัดภัยพิบัติแล้วกว่า 1,000 ตำบลโดยมีการจัดตั้งศูนย์หรือเครือข่ายประสานงานจัดการภัยพิบัติและกองทุนการจัดการภัยพิบัติทั้งการป้องกันการแก้ไขปัญหาระหว่างเกิดภัยพิบัติและการฟื้นฟูโดยใช้ผลกำไรจากกองทุนสวัสดิการชุมชนและกลุ่มออมทรัพย์ซึ่งต้องการให้รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณที่เหมาะสมด้วย ท่ามกลางหิมะที่ขาวโพลนนะคะผู้คนเกาหลีเหนือต่างร่วมกันไว้อาลัยต่อผู้นำสูงสุดที่จากไปค่ะคิมจองอิลนะคะขณะที่รัฐพิธีศพก็ได้จบลงไปแล้วท่ามกลางคำถามที่เกิดขึ้นที่ทั่วโลกกำลังจับตามองว่าคิมจองอุนบุตรชายคนที่3ว่าที่ผู้นำคนถัดไปจะดำเนินแนวทางอย่างไรค่ะ
위대한 장군님의 그
ที่กรุงเปียงยางคนเกาหลีเหนือนับแสนคนเข้าแถวริมถนนทั้งโค้งคำนับทั้งร้องไห้ไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายต่อคิมจองอิลผู้นำสูงสุดผู้เสียชีวิตท่ามกลางหิมะหนาที่ปกคลุมไปทั่วถนน
동지 의
คิมจองอุนบุตรชายคนที่3ว่าที่ผู้นำคนถัดไปของโสมแดงเป็นผู้นำขบวนรถที่เคลื่อนร่างของบิดาที่ประชาชนเรียกว่าผู้นำที่รักออกจากอนุสรณ์สถานคัมซูซันหลังเสร็จสิ้นรัฐพิธีศพเป็นการภายใน ขบวนแถวทหารต่างน้อมคำนับโดยถือหมวกทหารไว้ในมือนะคะเมื่อรถของศพผู้นำเคลื่อนผ่านผู้คนต่างร้องไห้ ร่างของคิมจองอิลจะได้รับการบรรจุอยู่ต่อจากคิมอิลซุงอดีตประธานาธิบดีผู้เป็นบิดาณอนุสรณ์สถานคัมซูซัน ขณะนี้ทั่วโลกกำลังติดตามความเคลื่อนไหวของคิมจองอุนนะคะว่าที่ผู้นำคนใหม่ที่ต้องพยายามสารงานต่อจากพ่อภาระที่อยู่ข้างหน้ามีทั้งเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจการช่วยเหลือประชาชนแต่ที่หนักที่สุดก็คือการวางตัวให้เป็นที่รักเป็นผู้นำให้ได้แบบบิดา ในภาพรวมดูเหมือนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคก็ต่างพากันสนับสนุนคิมจองอุนนะคะแต่ด้านนักวิเคราะห์ชี้ว่าภาระเร่งด่วนก็คือการสร้างความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งเพื่อสร้างความภักดีจากคนที่อยู่รอบข้างให้ได้ ชุงเกียวซุปผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกาหลีเหนือจากมหาวิทยาลัยกวางดองระบุว่าการคงความเป็นผู้นำที่โดดเด่นเพียงคนเดียวอาจจะทำได้ยากเพราะว่าคิมจองอุนยังอายุน้อยยังขาดประสบการณ์ช่วงเป็นผู้นำใหม่ๆเขาคงต้องเจริญรอยตามพ่อแทบทุกอย่างและเป็นไปได้มากว่าเกาหลีเหนือจะยังคงเป็นสังคมปิดต่อไปเพื่อคงการสืบทอดอำนาจในรุ่นที่3ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นหนทางที่จะเปิดประเทศเพื่อปฏิรูปและยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ แต่อีกด้านหนึ่งนะคะนักวิชาการก็มองในแง่ดีว่ามีความเป็นไปได้ว่าเกาหลีเหนือได้วางระบบสืบทอดไว้แล้วอย่างดีสำหรับผู้นำคนใหม่ทั้งในเชิงกฎหมายและเชิงสถาบันก่อนที่คิมจองอิลจะจากไปค่ะ คาดว่าต้นปีหน้าทั่วโลกก็คงจะได้รับทราบความเคลื่อนไหว ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าวันที่ 16 กุมภาพันธ์เป็นวันครบรอบ 70 ปีของคิมจองอิล และงานครบรอบ 100 ปีของคิมอิลซุงค่ะผู้ก่อตั้งประเทศเมื่อ 15 เมษายนแต่ว่าภาระทางเศรษฐกิจก็คงจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับคิมจองอุนนะคะว่าที่ผู้นำคนใหม่ว่าจะเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนอย่างไรเพราะว่าเกาหลีเหนือประชาชนยังอดอยากกันเป็นจำนวนมากนะคะและมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเข้าสู่การเจรจาร่วมกับ 6 ฝ่ายและอาจจะต้องสานสัมพันธ์อย่างแนบแน่นกับเกาหลีใต้มากยิ่งขึ้นค่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปนะคะสำหรับโสมแดงค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าตอบโจทย์ค่ะดิฉันพาไปบ้านท่านเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยท่านทูตอาซิฟอามัดคุยกันหลายๆเรื่องค่ะทั้งวิกฤตเงินยูโรเรื่องของเศรษฐกิจในอังกฤษเองรวมถึงการเมืองของไทยค่ะสักครู่ค่ะ